ครับสวัสดีครับพอดี พบกับเกียรติศักดิ์ พาม่วน channel นะครับเมื่อนี้ผมมาเห็นร้านหมูกระทะร้านหนึ่งนะครับโอ้โห ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผมสิพาชม ชื่อร้านซิมจังหอมนะครับเนื้อย่างเกาหลีสาขาที่30นะครับ กะ ตอนนี้กะเป็นร้านน้อยๆนะครับกะ ขอฝากพี่น้องนะครับได้ผ่านมาแถว อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิก็ มาแวะชิมกันได้นะครับน้ำจิ้มอร่อยรสเด็ดนะครับ เป็นกิโลละ200 บาทนะครับครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกันนะครับ บรรยากาศหน้าร้านนะครับครับนี่ครับบรรยากาศหน้าร้านของเราร้านน้อยๆนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านซิมจังหอมอำเภอบ้านเล่าจังหวัดชัยภูมิครับวันนี้ก็มีงาน วันเกิดของพี่น้องกะ มีของ น้องหวายนะครับครับผม ขอบคุณหลายๆอาหารแซ่บปะครับ ครับ <laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆครับครับผมอันนี้ก็ขอฝากร้านซิมจังหอมนะครับอำเภอบ้านเล่าจังหวัดชัยภูมิครับผม บรรยากาศประมาณนี้นะครับร้านเล็กๆน้อยๆนะครับขอฝากดวงใจพี่น้องเด้อครับครับผมอันนี้ก็ มาเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน ของมันมีอย่าง กิโลละ200นะครับกิโลละ200กะ มีฟรีผักน้ำซุปน้ำจิ้มให้นะครับพี่น้อง มีไข่พร้อม แถมไข่ <laughs> ครับสวัสดีครับ ซื้อร้านอย่างนะครับขอโทษนะครับขอทายหน่อยนะครับ ซื้อร้านอย่างนะครับ
ซิมจังหอมค่ะ
ร้านหมูกระทะซิมจังหอมเนาะสาขาที่30ครับ อยู่อำเภอเมืองตำบลบ้านเล่า จังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้องท่านใดที่ว่าผ่านไปผ่านมาจังหวัดชัยภูมิก็ ขอมาแวะชิมเบิ่งได้เด้อครับพี่น้องนี่ก็เป็นหมูสไลด์ หมูหมักสไลด์นะครับครับ กิโลละ200นะครับฟรีผักน้ำซุปน้ำจิ้มครับผม ประมาณนี้โอ้ ตู้นี้จะเป็นของพวกของทะเลนะครับมีหอยกุ้งหอยปูปลาเอ้ยกุ้งบ่มีนะครับ มีหมึกมี บั้งมีพวก หมึกกรอบแล้วก็ปลาดอลลี่นะครับ โอเคครับ โอเคครับกะ มันเป็นร้านของผมเองนะครับครับสวัสดีเกียรติศักดิ์ พาม่วน channel นะครับก็เป็นร้านของผมเองนะครับก็ฝากพี่น้องท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดได้ผ่านมาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิก็ ขอฝากร้านผมนะครับร้านอยู่ท้ายหมู่บ้านบ้านเล่านะครับ ท่านใดก็แวะมาชมมาชิมแล้วก็บรรยากาศดีๆนะครับแล้วก็ขอ ฝากร้านน้อยๆไว้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และให้เป็นกำลังใจในคลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับ